พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ยกกล้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะนี่คือห้องเขาเรียกว่าห้องประชุมธาตุประชุมธรรม ห้องนี้เป็นห้องที่ธรรมปัญญาใช้ในการประชุม ใช้ในการสร้างธรรมส่งธรรมใช้ในการถวายอาหาร ร่วมกันนะอันนี้เป็น
เนี่ย
ไปดูประธานก่อนดูประธานก่อน
ประมาณขึ้น
ดูประธานก่อนนะ ประธานก็คือ องค์พระพุทธรูปนะฮะนี่เป็นองค์สุดท้ายที่เรามีอยู่ใน ธรรมปัญญาแล้วเป็นองค์พระพุทธนาคปกเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะฮะ องค์นี้ได้มาจากการไปทอดผ้าป่าถวายที่ดินให้วัดนะครับแล้วก็พอเป็นต้นบุญแล้วทางวัดท่านก็เมตตามอบให้มาเราก็ขอนำมาเป็นทานต่อให้เป็นประธานของการสร้างบุญกุศล
ก็คือทุกองค์เลยที่เราได้มา
ครบทุกองค์
ที่ธรรมปัญญาได้มา
ไม่มีเก็บไว้เลยนี่คือองค์สุดท้าย
ใช่
ของที่เราได้มาโดยบุญก็ส่งเป็นบุญเนาะทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็มาลาการเหล่านี้ที่เราให้คุณฟังไปเมื่อกี้ มาปรากฏอยู่นะครับ อันนี้ก็
อาจารย์หมุนก็ได้
น้อมถวายทั้งพานเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะหมุนระวังร่วง
โดยบริบูรณ์อาจารย์จะหมุนแบบดอลลี่เบาๆ แต่ว่ามันชนเยอะนะตรงนี้ นี่สวยงามนะฮะด้านหลังมีธรรมจักรด้วยนะนี่คือ ลักษณะการของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะรวมกัน อันนี้ ก็เดี๋ยวตอนสวดมนต์ให้ตั้งกล้องจากระยะไกลนะ
พระองค์พระเอาไปตรงนั่น
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แหละเอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวส่องกล้องจากตรงนี้ไปอาจารย์นั่งนู่น แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นพิเศษปีใหม่ ก็อาจาร
วางไว้ตรงนั้น
ย์บูชาบาทไว้ อาจารย์บูชาบาทไว้ซึ่งก็ตั้งใจไว้ว่าวาระปีใหม่จะได้
นิ่ง
นำมาถวายเป็น สังฆทานก็ เดือนนี้เดือนปีใหม่พอดีเป็น
ค่ะ
ก้าวแรกแห่งปี69เนาะ ก็ถือว่าเป็นบาทแห่งบุญให้คุณได้อุดมสมบูรณ์เนาะเพราะว่านี่คือเครื่องยังชีพของพระภิกษุสงฆ์นะ ท่านอาจจะให้พระบวชใหม่ท่านอาจจะให้พระที่ไม่มีปัจจัยในการบวชเราก็ถวายไว้เนาะอันนี้ ต่อมาพระไตรหนูอุ้มมาเลยลูกอุ้มพระไตรมาเลย มาทั้งผ่านนะ โอเค ทุกคนนะคนนี้คือ น้องสาวของเรานะเลขากองบุญธรรมปัญญานี่คือธนพรเหมือนรัก คนเอาดอกไม้มาให้วันนี้แล้วก็เป็นต้นบุญทุกอย่างเป็นต้นบุญทุกเรื่องทั้งหน้าฉากหลังฉากแล้วก็อยู่ทั้งฝ่ายสนับสนุนกำลังใจกำลังกายกำลังแรงสติปัญญากำลังปัจจัยทุกอย่าง แล้วก็อันนี้
คนที่มีแต่ความเป็นไปได้ไม่มี
เป็นไปได้ คนที่ได้เครื่องราชเมื่อวานอ่ะ
ใช่
คนนี้ช้างเผือกอ่ะช้างเผือก
ดีด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นพระไตรเนื้อดีนะของทารายาแล้วก็เรามีคำว่าไลฟ์ธรรมปัญญาน้อมถวายด้วยตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ เนื้อดีเป็น คัดสรรสีที่ถูกกับ ที่วัดท่านใช้เนาะเราต้องสอบถามก่อนบางวัดก็เป็นสีกลักบางวัดก็เป็นสีพระราชนิยมแล้วก็สีพระราชนิยมเข้มนะโอเคเอาไว้ที่เดิมนะลูก จากนั้นอันนี้ ข้าวทิพย์ข้าวธรรม ข้าวทุกเม็ดผู้ใดให้ข้าวคือให้กำลัง เนาะเป็นธัญญาหาร
อันนี้ก็ ต้นบุญ
เริ่มตั้งแต่การปลูกเลยเป็นชาวนาที่อยู่ใน ครอบครัวธรรมปัญญาโดยตรงเป็นบ้านของน้องนางข้าวเจ้านางและชุมชนบ้านท่าม่วงสุรินทร์นะฮะนี่คือข้าวสารสุรินทร์อินทรีย์ ปลูกแบบปลอดสารพิษแล้วก็ทำเป็น packing เป็นกิโลหนึ่งสำรับ จะมี5กิโลกรัม5กิโลกรัมก็ปกติเนี่ยบางครั้งในปีที่แล้วเราถวาย9วัดนี้เราถวาย5เพราะว่าเนื่องจากเราปรับเรื่องของพระเจ้า5พระองค์แต่ว่าทั้ง45กิโลเนี่ยเอามาสร้างบุญทั้งหมดตลอดเดือนเพื่อขยายวงบุญให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสำรับแล้วก็ห่อสวย เวลาดังนั้นเวลาถือเนี่ยเราจะไม่รวบอย่างนี้เพราะตรงนี้เนี่ยทำให้สวยเราก็อุ้มแบบ มีความปิตินะ อุ้มอย่างนี้นะครับอุ้มด้วยความปิติเพราะฉะนั้นก็ใครจะมาช่วยอุ้มยินดีนะของมีให้อุ้มนะฮะมีให้อุ้มอยู่มีให้อุ้ม ต่อมาอันนี้ กัปปิยภัณฑ์เนาะ กัปปิยภัณฑ์คือสิ่งอันควรเพราะว่า ใน รอบเดือนอื่นๆเนี่ยเราถวายเป็นกระเป๋าก็มีเราถวายเป็นกระเป๋าก็มีเราถวายเป็น ย่ามก็มีเราถวายเป็นเครื่องดูดฝุ่นก็มี รอบนี้เราก็เลยบอกว่าขอเป็นเครื่องจัดระเบียบชีวิต
ท่านบอกว่าไม่ค่อยมีที่เก็บเอกสาร
ไม่มีที่เก็บเอกสารอยากได้ตู้เป็นลิ้นชักไม่ต้องเอาหนักมากคุณโยมอาตมาจะได้ยกขึ้นกุฏิง่ายๆเราก็เลยไปหาตู้ที่แข็งแรงเป็นไฟเบอร์ดีๆนะอย่างดีนะ
แล้วก็อัศจรรย์ด้วยนะมีครบปกติคือจะมีสาขาละ3
มี 3ตัวนี้มี5อย่างที่เราอยากได้ เนาะ นี่แหละ
3 ชั้น
ก็อยู่ในซีลเลยมาใหม่ๆเลยแหละของใหม่ แล้วก็ตรงนู้นนะ นี่เครื่องไทยธรรมนะโดยรวมๆนะครับก็ตะกร้าที่เป็นตะกร้าไทยธรรม ท่านบอกว่าตะกร้าของ คุณโยมที่ถวายเนี่ยพระชอบมาก เพราะว่าพอเอาของออกแล้วเนี่ยเก็บจีวรได้เก็บหนังสือได้ได้ประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นตะกร้าที่ไม่เป็นพิษเพราะเขาเกิดจากงานสานด้วยงานกระดาษรีไซเคิล เป็นงานสั่งพิเศษนะฮะ ด้านตรงนู้นไกลๆเป็นน้ำแร่น้ำแร่ธรรมปัญญาน้ำแร่ธรรมปัญญาที่เราสั่งผลิตขึ้นมาโดยใช้น้ำแร่ 100% นะครับน้ำทิพย์ นี้ทำเพื่อถวายเป็นทานบารมีเนาะน้ำทิพย์จิตอธิษฐาน
อาจารย์หมุนอะไรให้หน่อย
หมุนอะไรฮะหมุนพานเหรอหมุนอะไรนะ
ไม่มีพัน
อันนี้เป็นมาลาการ
ก็จะมี
มาลาการก็
ถวายสองถวายหนึ่งคู่แล้วก็อีก
คู่แรกใช้ในพิธีสงฆ์ก็คือคู่ที่โต๊ะหมู่นะครับเป็นคู่มาลาการแล้วก็อีกหนึ่งพานก็สำหรับองค์พระร่วงทองคำเพราะว่าองค์ท่านจะอยู่สองที่
ค่ะ
องค์ที่สร้างใหม่อยู่ที่พระอุโบสถ ส่วนองค์จริงนั้นอยู่ที่พระวิหารอันนี้พระไตรจีวรแล้วก็ที่สำคัญคือนี่เมื่อคืนเพิ่งเติมเต็มเป็นสิ่งสุดท้ายและท้ายสุด นี่คือหนังสือธรรมะ จิตอธิษฐานพ่อแม่ครูอาจารย์นะฮะ จากไลฟ์ธรรมปัญญานะครับเป็น หนังสือบุญกุศลแล้วก็เดี๋ยวนะจอจานหายไป อยู่ตรงนี้
อันนี้ต้องใส่บนละเพราะว่า
มันต้องอยู่ข้างบนนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะ
ใช่ใส่อย่างนี้มันบังชื่อหนังสือด้วย
หล่น ถ้ามันจะหาย
ใส่ผิดที่โอเค อันนี้หนังสือของเรานะถอดรหัสคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็มีต้นบุญต้นกุศลร่วมกันมาเมื่อวานก็มี5กองบุญนะฮะ รวมกัน5เล่ม
ก็มีทีมสนับสนุนเติมมาอีกเมื่อเช้า
ทีมสนับสนุนหนูแหม่มธนพรคุณแหม่มลิปปินคอตแล้วก็
ก็ กองบุญกลางหนึ่งเล่ม
กมูลกลาง ยังไม่ครบนะมีอีกนะ คุณอะไรนะ
มีคุณมัทุรส
คุณมัจจุรสคุณสุวรรณอีกหนึ่งเล่มครบพอดีอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวคุณส้มไปส่องมาจากทางนู้นนะเดี๋ยวอาจารย์จะนั่งสวดมนต์ตรงนี้จะได้เห็นได้องค์ประกอบทั้งหมดนะครับ
คุณหนูแม่จะมาประจำที่
อ่ะหนูแหม่มประจำที่ลูกเอ้ย บุญและกุศลเนาะที่พวกเรากระทำกันมา ด้วยความตั้งใจนะครับ ก็เกิดเป็น บุญบารมีนะ คุณทั้งหลายครับ ใครที่อยู่ทางบ้านก็ดีนะอยู่ดูในออนไลน์ก็ดีแล้วก็เป็นต้นบุญก็ดีหรือว่าได้เห็นกิริยาบุญนี้นี่คือมหาสังฆทานเดือนที่31ต่อเนื่องของเรานะครับเราจะได้น้อมถวายเป็นทานในพระศาสนาด้วยความบริสุทธิ์เราเชื่อว่าวันนี้กำลังใจจะเต็มเป็นพิเศษนะเพราะวันนี้ถอดรหัสก่อนการถวายเลยโดยตรง เอาละนะทุกคน
จากดอกไม้มันบังไหมคะ ไม่บังเนาะ
ได้ละ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้เราจะตั้งจิตในการสวดมนต์เจริญภาวนา รวมถึงตั้งจิตอธิษฐานในการถวายมหาสังฆทานนะครับในวาระการเดือนที่31ต่อเนื่องกัน ไม่มีเดือนหยุดนะครับโดยวันรุ่งพรุ่งนี้วันที่1 1 เดือน 1 ปี 2569 ครอบครัวธรรมปัญญาจะน้อมถวายยังวัดมหันนภารามพระอารามหลวงนะครับเพื่อสร้างบุญกุศลขอท่านทั้งหลายจงตั้งจิตโดยพร้อมเพรียงกันนะครับให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง และได้ปฏิบัติตนตามรอยพระบาทพระศาสดาอย่างมั่นคง ขอตั้งจิตรวมลงในการประกอบกุศลเจริญบารมีในครั้งนี้ ด้วยไตรสิกขาทุกประการด้วยเทอญ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตน้อมถวาย ซึ่งเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่พระรัตนตรัย ด้วยความนอบน้อม ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยความศรัทธามั่นในพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าขอน้อมจิตบูชา ซึ่งพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน ทุกท่านพร้อมเพรียงกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ท่านทั้งหลาย เราตั้งจิตในการอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตในการถวายมหาสังฆทาน อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสามัคคี จะขอถวายทานนี้แก่คณะมหาสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประธาน ประกอบกิจการงานในมหากุศล ต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่ 31 เป็นวาระการของวาระเดือน 1 ปีพุทธศักราช 2569 เป็นบุญดีรับปีใหม่ เป็นบุญใหญ่รับปีดี ขอบุญกุศลนี้จงปรากฏเกิดด้วยมหาเจตนาในการตั้งจิตถวายทุกประการ ตั้งนะโมพร้อมกัน 3 จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต พุทธรูปังจะ ติจิวรานิจะ กัปปิยพันธานิจะ ตันทุลานิจะ ธัมมโปทกานิจะ ภัตตานิจะสะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิพุทธรูปังจะติจิวรานิจะกัปปิยพันธานิจะตันทุลานิจะธัมมโปทกานิจะภัตตานิจะสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะยาตกานังกาลกตานังทีคารตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเครื่องกัปปิยภัณฑ์ข้าวสารหนังสือธรรมะและภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเครื่องกัปปิยภัณฑ์ข้าวสารหนังสือธรรมะและภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยมีมารดาบิดาเป็นต้นผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วยสิ้นกาลละนานเทินสาธุสาธุสาธุ บัดนี้เราได้น้อมถวายด้วยเครื่องสังฆทานนะครับท่านทั้งหลายเราน้อมจิตในการไหว้พระธาตุรวมนะครับ วันทามิเจติยังสัพพัทธาเนสุปฏิทิตาสรีรัฐาตุงมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสทานาคโลเกเทวโลเกเตตาวติงเสพรหมโลเกชัมพูทีเปลังกาทีเปสรีระธาตุโยเกสาธาตุโยอรหันตาธาตุโยเจติยังคันธกุฎีจตุราศีติสหัสสะธรรมขันธาป่าทเจติยังนระเทเวหิปูชิตาอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิสัพพโส ขอน้อมไหว้พระธาตุคือพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทั้งหลายอันประดิษฐานตั้งมั่นดีแล้วในจักรวาลทั้งปวงเทินสาธุสาธุสาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้เราได้น้อมถวายมหาสังฆทานแล้วเกิดเป็นบุญใหญ่เป็นบุญประณีตนะครับเราจะน้อมแผ่บุญกุศลนี้ไปในอนันตจักรวาลไม่มีประมาณให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงอันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมถวายมหาสังฆทานในวาระการเดือนที่31ต่อเนื่องในนามมหาสังฆทานธรรมปัญญาสำเร็จบริบูรณ์แล้วในวันนี้ ขอจงบังเกิดมีด้วยเหตุและปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำเร็จในมรรคผลอันประเสริฐด้วยจิตอันสว่างบรรเจิดบรรลุผลเลิศในญาณอันควรรู้ทั้งหลายให้เป็นไปโดยไม่ข้องขัดปรากฏรู้ชัดเป็นที่สุดแห่งธรรมน้อมนำสู่พระนิพพานนั้นเทินสุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหังนิพพานะปัจจโยโหตุ ขอพลานิสงส์แห่งทานทั้งหลายของเรานี้จงนำมาซึ่งความสิ้นอาสวะอันตั้งไว้ชอบด้วยอำนาจวิวัตตะ ย่อมสามารถให้ได้ทั้งพระอรหัตโพธิญาณทั้งพระปัจเจกโพธิญาณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้โดยบริบูรณ์ บัดนี้กระแสบุญกุศลได้เกิดขึ้นโดยบริบูรณ์นะครับให้น้อมกระแสนี้มาสู่ตัวตนของเราเกิดเป็นการแผ่เมตตาให้ตัวเองนะครับ อหังสุขิโตโหมิอหังนิทุโขโหมิอหังอเวโรโหมิอหังอัพยาปโชโหมิสุขิยตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากทุกข์ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากเวรขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจได้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้เราน้อมแผ่บุญกุศลนะขอให้บุญกุศลที่เราประกอบไปดีแล้ว จงปรากฏเกิดเป็นรัศมีไปในจักรวาลข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาพระฉัพพรรณรังสีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งปวงโปรดประทานเมตตา น้อมประสานรวมด้วยรัศมีบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาลในจักรวาลทั้งหลายขอน้อมประสานกระแสบุญกุศลแห่งพรหมวิหารสี่อันข้าพเจ้าได้ตั้งจิตแผ่ให้นี้จงประสานรวมเป็นหนึ่งกับพระฉัพพรรณรังสีจงปรากฏเกิดมีในสรรพสัตว์ในภพภูมิทั้งหลายเกิดเป็นพรหมวิหารเจโตวิมุตติทั้งในสัตว์ที่ยังเกี่ยวข้องในกามคุณสัตว์ที่มีลมหายใจสัตว์ที่เกิดใหม่สัตว์ผู้คลานไปสู่อบายสัตว์ผู้มีอัตภาพสรีระกายสัตว์ที่เป็นเพศชายสัตว์ที่เป็นเพศหญิงขอกระแสบุญนี้จงปรากฏเกิดแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายบุคคลที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าทั้งหลายทวยเทพพรหมเทวาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสัตว์ผู้เป็นวินิปาติกะทั้งหลายด้วยกระแสบุญที่แผ่ไปในทิศทั้ง10ทิศบูรพาทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศหรดีทิศปัจจิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสานทิศอากาศทิศปัทวีไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไข ขอจงแผ่ไปด้วยจิตศรัทธามั่นในพระไตรสรณคมทุกประการนั้นเทิน ท่านทั้งหลายตั้งจิตไปพร้อมเพรียงกันนะครับ ด้วยบุญกุศลใดอันปวงข้าพเจ้าได้ประกอบไว้ดีแล้วนี้ผสานรวมด้วยรัศมีแห่งกำลังบุญที่ก่อเกิดขึ้นใหม่และบุญที่จะทำในเหตุการณ์ข้างหน้าจงรวมตัวเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้ปฏิบัติได้บรรลุ ในธรรมที่พุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุจงเป็นปัจจัยอันล้ำนำสู่พระนิพพานอันเลิศเถิดสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ก็ บริบูรณ์นะครับเมื่อกี้เป็นแบบย่อๆนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณดูตอนไลฟ์สดจะได้เจอฉบับเต็มนะครับก็เราตั้งจิตซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาเรียกว่ารอยจิตรอยใจนะครับเราสร้างรอยจิตรอยใจเพราะว่าเรามั่นคงในเส้นทางนี้ที่ในเมืองราชคฤห์ครับจะมีอยู่ถนนอยู่อันหนึ่งเขาเรียกถนนพระเจ้าพิมพิสารมันจะเป็นรอยเกวียนคุณรอยล้อเกวียนที่ลากผ่านหินน่ะมาไม่รู้กี่พันปีจนเกิดเป็นรอยยาวๆว่ารอยของเกวียนทั้งหลายที่ผ่านมาเป็นพันๆปียังปรากฏอยู่ในลานหินฉันใดรอยกรรมทั้งหลายก็ย่อมปรากฏอยู่ด้วยการกระทำฉันนั้นคุณทั้งหลาย เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเราได้พบพระพุทธศาสนา เมื่อเราได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญาเมื่อนั้นเราจึงได้สร้างชีวิตให้มีค่าด้วยธรรมขอน้อมกราบแทบบาทพระศาสดาทุกพระองค์น้อมกราบในพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์น้อมกราบในพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนามนี่คือเสียงจากเราฆราวาสประกาศธรรมไลฟ์ธรรมปัญญา EP ที่ 1692 น้อมอนุโมทนาสาธุการครับ